Panda, panda, panda.
That girl is a real crowd please. Small world, all her friends know me.
เย็ดโด อ่ะกราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องกำนันอีกแล้วนะ วันนี้ วันนี้เราก็จะมาคิดคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่ง ที่แบบว่าอยากทำมานานแล้ว เอ่อคือ มันใช่ไฮไลท์ไหม ก็ Ep ที่แล้วก็คือไฮไลท์ อาร์ วี เนาะ ครั้งนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ เอฟ อาร์ เนาะ ก็จะรวมไฮไลท์ทุกเกมนั่นแหละ แล้วแต่ วันนี้เราก็จะมาดูใน TikTok ว่าใน TikTok มันจะมีอะไรน่าดูบ้างเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยดีกว่าเนาะ เอาเป็นของคันแรกเลย เอารถของของฮานเลยนี่ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น จัดไป
ใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแพ้เดินเข้ามา ทางซ้ายที่เก้านาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาจะบ้าตายในตอนที่เธอจ้องมามองและจะใกล้ไป
What
ไม่ได้สักทีผมไม่ยอม
เดี๋ยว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  อ๋อเขาเพิ่งหัดเล่นเขาเพิ่งหัดเล่น อ่ะโอเคเราก็ไป ดูคลิปต่อไปกันเลย อ่ะไป เฮ้ย มีแลมโบกินี่ด้วย โอ้โห เย็ดหมดแลมโบกินี่เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยพบเคยเห็น อ่า ใครอยากอยากติดตามนะครับ ผม ทิ้ง อ่า เจ้าของเจ้าของของดินนี่แล้วเนาะ อ่าของ TikTok แล้ว อ่า นี่นะครับ เข้าไปติดตามกันได้ เอ่อ อันนี้ อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ อันนี้หมุนปกติ อ่ะ อ่ะ เย้ แค่ แค่นี้ ผมทำไม่ได้ <laughs> โอเคก็ ไปไปคลิปต่อไปเลย ไปคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ ไป เอ่อ อะไรอะยกล้อไปที่ เอฟ อาร์ Legend Hashtag อาร์ เอ็น จี อะไรวะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยดีกว่า เย็ดโด โคตรเท่เลยท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยแม่ง กูไม่เคยทำอย่างนี้ โอ้ย ขอเสีย ขอ ขอโทษนะครับ ที่พูดคำหยาบ เอ่อ โอ้แม่งเท่ว่ะ ใครที่อยากติดตามนะครับ ก็ ไปติดตามช่องนี้ได้นะ ติดตามได้นะครับ อ่า ผมทิ้ง อ่า ไปค้นหาใน TikTok ได้เนาะ ไปคลิปต่อไปกันเลย อ๋อ โอ้โห นี่พอได้อยู่นะได้อยู่นะ อ่าใครอยากติดตามก็ ช่องนี้นะช่องนี้ได้ช่องนี้ อ่าก็แบบว่ามันก็ไม่ได้อะไรเยอะเนาะ <laughs> ก็ไปต่อไปเลยเฮ้ยแต่ผมก็อยากให้เอาลายรถผมมาใส่ช่องนี้เหมือนกันนะ อยากอยากให้ใส่จริงๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลย อ่าเอาอ่าเอาแบบที่ผมแบบสนใจแล้วกันเนาะ อ่าเอาเป็นอะไรเดี๋ยว ลูกลูกผสมเหรอออกซิ่งเฮ้ยไหนขอดูหน่อย เฮ้ยสองพันไลค์ เย้ เท่ว่ะ เขาตัดต่อเท่นะ <laughs> เขาตัดต่อเท่นะผมไม่ผมแบบไม่ไม่ได้ตัด ตัดต่อแบบเก่งเหมือนเวอร์วังอลังการขนาดนั้น เฮ้ยแต่ผมชอบอ่ะ เย้ อ่านะครับก็ Discord นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ไปไปต่อเลยเนาะคลิปสุดท้ายแล้วโอ้ยเอาเอาเลือกสักอันดีกว่า โอ้ยเหี้ยเอ้ย เอ้ยชอบว่ะชอบแบบ เฮ้ยชอบว่ะ เฮีย แบบว่ามันแบบ มันเอารถแบบรถเบนซ์มาทุกคันอะ เบนซ์บีเอ็มอะโหไม่มาจอดเรียงกันอย่างเงี้ย เฮียโคตรเท่ อ่าเดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปเลยคลิปสุดท้ายแล้วอันนี้สุดท้ายจริงๆแล้ว เอ่อ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะท่านท่านผู้ชม เอ่อ อันไหนอ่ะมันมีลายอนิเมะด้วยอ่ะ มันมีเยอะแต่น่าสนใจมากงั้นผมขอเอา คลิปนี้แล้วกันเนาะ ฮะ ฮะ เอ้ย มันได้ด้วยเหรอแบบนี้ โอ้ มันได้เลยแบบเนี้ย โอเคนะครับสำหรับใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อยากให้ทำต่อนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้วยเด้อเพราะว่าแบบ ผมอยากเปลี่ยนแนวทำบ้างหลังจาก ทำลายมาเยอะแล้ว อ่า เดี๋ยวจะ มีทำคลิปอื่นด้วยนอกจากคลิป เอ่อ อันนี้เนาะหลังจาก คลิปคลิปรายการนี้ อาจจะมีคลิปดูอย่างอื่นด้วย แล้วก็ อาจจะทำ เอฟ อาร์ เหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้แจกลายแบบเสมอไปแล้วเนาะมันก็คือแบบ จะ แจกบ้างไม่แจกบ้างแล้วแต่อารมณ์แล้วก็ส่วน เกมอื่นที่ว่าจะทำไหมก็ก็อยากจะทำอยู่ แต่ต้องดูก่อนว่าคนอื่นจะ ไปแนวไหนเนาะทุกคนชอบแบบผมทำแนวไหนดีกว่าอย่างนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยก็ ก็ครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อน ใครอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะ บ๊ายบายทุกคน ไปแล้ว คลิปอีกตั้งเยอะตั้งแยะเอาไว้ทำ part หน้าดีกว่า เผื่อคนดูเขาอยากดู